สวัสดี เช้าวันอาทิตย์นะคะ เช้าสายๆค่ะ <laughs> ไม่เช้าเท่าไหร่ก็สายอยู่นะ ตอนนี้อากาศอยู่ที่ เท่าไหร่นะ สิบเอ็ด องศาค่ะ บวก สิบเอ็ด องศายังไม่หนาวเท่าไหร่ ดู ที่นี่ฟินแลนด์ตอนฤดู ใบไม้ร่วง สวยไหม สวยไหมคะ ที่นี่ อากาศจะเป็นอย่างนี้ทุกปี บางทีก็เร็วบางทีก็ช้า ช่วงหน้านี้สวยนะ แต่ว่าแฉะเพราะว่าฝนตก เข้าฤดูฝน ฝนตก ทุกที่ อยากพาไปดูตรงนั้น แต่ว่ามันเป็นทางรถวิ่ง ต้นไม้สวย สวย ฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ก็เริ่มร่วง บางต้นร่วงหมดแล้ว บางต้นยังอยู่ อย่างนี้ ปั่นจักรยานค่ะ ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานชมวิว เดี๋ยวจะพาขึ้นเนินแป๊บหนึ่ง ขึ้นไหวเปล่าไม่รู้นะ มือข้างเดียว <laughs> จะรอดหรือเปล่า ไม่น่ารอดค่ะ เราต้องลงเดินเอา ค่ะ ตรงนั้นก็ เขาเรียกว่า เมือง ตัวเมืองที่เขา เพิ่งทำเสร็จ ภายในปีนี้แต่ มันก็จะมีเพิ่มเติมอีกหลายๆตึก อย่างนี้เลยค่ะ อากาศที่ฟินแลนด์ มันจะไม่ค่อยมี มันเริ่มเข้า หน้าหนาวแล้วมันจะไม่ค่อยมี พระอาทิตย์ให้เห็น เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นพระอาทิตย์ เราจะตื่นเต้น แต่หน้าร้อนอ่ะ เราจะไม่มีกลางคืน วันนี้ สังเกตไหมที่ไหนก็มีธงชาติ เพราะว่า วันนี้เป็น วัน วันอะไร วันที่คนมีชื่อเสียง เขาได้ทำไว้ เขาก็ที่นี่เขา เคารพนับถือแล้วเขาก็ จะ เอามาเป็นวันสำคัญ คนที่ มีชื่อในวันนี้คืออเล็กซี่ คือเขา เขียนหนังสือ ภาษาฟิน แล้วเขาก็มีชื่อเสียง นี่ค่ะ อากาศที่ฟินแลนด์ก็อย่างนี้แหละค่ะ ตอนนี้เราข้ามถนนมาอีกฝั่งแล้ว จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ บรรยากาศจะสวยมาก ต้นไม้ใบสีเหลืองสีทอง แต่เราไม่มีโอกาส ทำงาน ทำงานมันก็ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ค่ะ ทำงานเข้ากะด้วย ยิ่งทำงานเข้ากะด้วย ต้นไม้จะเริ่มไม่มีใบแล้ว ตรงนี้เป็น สุสานค่ะ สุสาน มาใหม่ๆก็กลัวเหมือนกันค่ะ ต้องเดินผ่าน เวลาไปทำงานต้องเดินผ่าน แต่ตอนนี้รู้สึกว่าชินแล้ว แล้วที่ทำงานก็ได้ไปทำความสะอาด ห้องศพด้วยก็เลย ชินค่ะ ถามว่ากลัวไหม <laughs> ก็กลัวอยู่นะ แต่ว่ามันมันไม่เฮี้ยนเหมือน บ้านเรา อันนี้เราจะไปตลาด เรามาถ่ายให้เพื่อนๆดูเฉยๆ เอาแค่ บ้านเราอยู่ติดตลาดแหละ แต่ว่า เราปั่นจักรยานอ้อมมา ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ของฟินแลนด์ในเช้าวันอาทิตย์ไม่ค่อยมีคนค่ะ วันหยุดวันพักผ่อน จะมีอีกทีก็ตอนเย็นก็จะเยอะหน่อย อันนี้ลอดใต้สะพาน รถไฟ ทางนู้นที่เรา ผ่านมาเมื่อกี้ นี่ค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ ในเขตที่เราอยู่ ต้นไม้สวยไหม สวยเริ่มสวย เป็นสัญลักษณ์ของ ที่เรา อาศัยอยู่ ตอนนี้รถก็จอดให้คนข้าม อันนั้นใช่ไหมสัญลักษณ์ ของที่เราอยู่ ในเขตของแต่ละเขตเขาก็มีสัญลักษณ์ของเขา ภาพอาจจะเร็วหน่อยนะ ตึกก็สร้างยังไม่เสร็จ เดี๋ยวตึกก็งอกงาม งอกยิ่งกว่าเห็ด นี้เราจะข้ามถนนไม่มีรถแล้ว เราข้ามได้ ที่นี่ฟินแลนด์ปลอดภัย เวลาเด็กข้ามถนนข้ามอะไร รถเขาก็วิ่งตามกฎจราจร เขาไม่เหมือนที่เมืองไทย เหยียบคันเร่งได้แค่ไหนมันก็เหยียบไป แต่ที่นี่ ถ้าคุณทำอย่างนั้น ถึงไม่มีตำรวจแต่ กล้อง จับความเร็ว มีทุกที่ไม่ต้องห่วงคุณได้ ถ้าคุณทำผิดกฎจราจรคุณได้ ใบ ได้บิลนะคะได้บิลจ่ายเงิน จ่ายเงิน ค่าทำผิดจราจรก็ แล้วแต่กรณี อือ ตอนนี้เรามาถึงหน้าตลาดแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ